โอเคนะครับมาต่อในหัวข้อการดุลสมการรีดอกซ์อีกนิดหนึ่งนะครับ ดุลสมการรีดอกซ์ต่อไปนี้ในภาวะเบสนะครับ ภาวะเบสก็คือ เราจะมีการเติมไฮดรอกไซด์ไอออนเข้าไปทั้งซ้ายและขวาของสมการนะครับ หรือว่าเติม OH ลบเข้าไปนะครับจะเติม OH ลบเข้าไปเท่าไหร่ให้สังเกต H บวกที่ปรากฏในสมการนะครับซึ่งจากข้อนี้มันจะเป็นสมการข้อเดียวกันกับ EP ก่อนหน้านะครับคลิปก่อนหน้าเลยคือ เราดุลเสร็จสรรพเรียบร้อยในภาวะกรดเช็คประจุเสร็จได้6บวกกับ6บวกทั้งสองฝั่งนะครับ เนื่องจากมันเป็นข้อเดียวกันนะครับครูจะเขียนต่อจากขั้นที่แล้วเลยนะครับ สังเกตตัวนี้นะครับจะมี 8H บวก อยู่ใช่ไหมครับถ้าดุลในภาวะเบสเราก็จะเติมนะครับ สมมติมันต่อกับขั้นก่อนหน้าเลยนะครับเติม 8OH ลบ ทั้งสองฝั่งหรือว่าทั้งสองด้านเลยนะครับเติมเข้าไป นะครับก็จะเป็น 3 Zn นะครับ บวก2 MnO4 ลบ สารละลายนะครับ บวก 8H บวกนะครับ แล้วก็บวก 8OH ลบที่เราเพิ่งเติมเข้ามานะครับ ฝั่งขวาฝั่งซ้ายหมดแล้วเนาะฝั่งขวาก็จะมี 3 Zn 2บวกนะครับ บวกกับ 2 MnO2 ของแข็ง บวก 4H2O ของเหลวแล้วก็บวกที่เพิ่งเพิ่มมาคือ 8OH ลบ สารละลายนั่นเองนะครับนักเรียน หลังจากเราเติม 8OH ลบเข้าไปเท่ากับจำนวน 8H บวกแล้วให้รวมกันตัวนี้จะเป็น 8H2O นะครับนักเรียน 8H บวกบวก 8OH ลบกลายเป็น 8H2O นะครับ มีน้ำ8โมเลกุลนั่นเองนะครับหลังจากรวมแล้วให้หักล้างกันออกนะครับฝั่งนี้สังเกตเห็นน้ำ4โมเลกุลน้ำ4โมลใช่ไหมอันนี้น้ำ8โมลก็หักล้างกันนะครับฝั่งนี้จะเหลือแค่ 4 H2O แทนโอเคไหมครับฝั่งซ้ายนะครับ สมการเราก็จะได้แค่นี้เองนะครับในภาวะเบสเราก็จะได้สมการที่ดุลแล้วเป็น3ตัวนี้เลยนะครับ MnO4 ลบสารละลายใช่ไหมครับ8H บวกกับ 8OH ลบไม่มีแล้วมันหายไปแล้วจะเหลือแค่ 4H2O ที่เป็นของเหลวนะครับ ฝั่งซ้ายหมดแล้วใช่ไหมฝั่งขวาเหลือเป็น 3 Zn 2บวกนะครับ 2 MnO2 ของแข็ง CH2O ตัวนี้ไม่มีแล้วนะครับ จะเหลือแค่ 8 OH ลบแทนนะครับ นี่คือการดุลในภาวะเบสก็จบแค่นี้เองนะครับ การดุลในภาวะเบสเนี่ยหลังดุลเสร็จจะปรากฏเห็นไฮดรอกไซด์ไอออนที่แสดงคุณสมบัติเป็นเบสในสารละลายแบบนี้นะครับ จะไม่ปรากฏ H บวกนะครับ จะปรากฏเป็น 8OH ลบแบบนี้ เรียกว่าดุลในภาวะเบสนะครับ ลองเช็คจำนวนอะตอมของธาตุอีกทีหนึ่ง Zn 3 3โอเคไหมครับ Mn 2 2โอเคดุลแล้วนะครับ ออกซิเจน4ไอ้8นะครับ2 4เป็น 8 อยู่นี่ 4 เป็น 12 นะครับ ฝั่งซ้ายมีออกซิเจน 12 อะตอมนะครับ ฝั่งขวา4 อยู่นี่ 8 เป็น 12 เหมือนกันนะออกซิเจนก็ดุลนะครับ ไฮโดรเจน 8 ไฮโดรเจน 8โอเค ดุลหมดแล้วจำนวนอะตอมนะครับ ทีนี้ลองดูประจุสิ ประจุเป็น0คูณ 3 ก็ได้ 0 อันนี้ 2 ลบ 0 นะครับ ประจุรวมสุทธิฝั่งนี้เป็น 2 ลบนะครับ ฝั่งนี้ 6 บวกฝั่งนี้ 0 ฝั่งนี้เป็น 8 ลบนะครับ ประจุสุทธิฝั่งขวารวมเป็น 2 ลบก็เท่ากันแล้วสมการก็ถือเป็นการดุลแล้วนะครับในภาวะเบสนั่นเองนะครับ ภาวะเบสหรือภาวะเบสนั่นเองนะครับโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแต่จะดุลภาวะเบสได้ต้องดุลตั้งแต่ขั้นที่ 1 2 3 มานะครับ ต่อมาเรื่อยๆจนเสร็จภาวะกรดนะถ้าเขาให้ดุลภาวะเบสก็แค่เติม OH ลบเข้าไปให้มันเท่ากับจำนวน H บวกที่มันโชว์อยู่ในสมการในภาวะกรดก่อนหน้านะครับ แล้วก็อยู่ที่โจทย์จะถามแล้วว่า เช่น ผลรวมประจุไฟฟ้าหลังดุลในภาวะเบสเสร็จเป็นเท่าไหร่ก็-2รวมกับ-2ก็ตอบ2ลบรวมกับ2ลบก็ตอบ4ลบก็แค่นั้นนะครับโอเคนะครับหรือว่าโจทย์อาจจะถามว่าหลังดุลเสร็จแล้วมีน้ำหลังดุลในภาวะเบสเสร็จแล้วมีน้ำปรากฏอยู่ในสมการเท่าไหร่ก็ตอบ4โมลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับโอเคไหมครับดุลโดยวิธีครึ่งปฏิกิริยานะครับ ดุลโดยวิธีครึ่งปฏิกิริยาก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขั้นที่1แล้วก็เช็คจำนวนเลขออกซิเดชันที่เปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมนะครับฝั่งนี้นักเรียนไม่ทราบมองเห็นไหมนะครับ O เป็น-2ใช่ไหมครับO เป็น-2นักเรียนเห็น O ให้7นักเรียน-14ไว้ในใจเลยนะครับ-14ไว้ในใจนะครับ เพราะฉะนั้นก้อน Cr ห้อย2ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ ก้อน Cr ห้อย2ถึงรวมกับ-14แล้วได้มีค่าเท่ากับ-2ครับก้อน Cr ห้อย2ก็ต้องเป็นบวก 12 ถูกไหมครับ ถึงจะรวมกับลบ 14 แล้วได้เท่ากับประจุคือลบ2นะครับCr ให้ Cr 2 อะตอมมี 12 ถ้า Cr อะตอมเดียวก็เป็นบวก 6 นั่นเอง นี่คือวิธีคิดลัดนะครับเราได้แล้วไอโอไดหรือไอโอดีนไอออนก็คือหรือไอโอไดออนก็คือลบ1นะครับ อันนี้ก็บวก3อันนี้0นะครับเพราะอยู่ในรูปของธาตุอิสระที่อยู่เป็นโมเลกุลนะครับ นี่แหละ Cr ลดลงแสดงว่าเป็นครึ่ง reduction ไอโอดีนเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นจากลบ1มา0เนี่ยมันเพิ่มขึ้น1นะเป็นครึ่งออกซิเดชันเราก็แบ่งเป็นครึ่งเลยนะครับครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันใช่ไหมครับ ครึ่งออกซิเดชันแล้วก็ครึ่ง reduction ครึ่งออกกับครึ่ง reduction นะครับครึ่งออกซิเดชันคือ ไอโอไดไอออนนะครับกลายมาเป็น สารละลายไอโอดีนนะครับนี่แบบนี้นะครับ ดุลครึ่ง reduction ล่ะครึ่ง reduction คือก้อนนี้ครับ Cr ให้2 O7 2ลบสารละลาย กลายมาเป็น Cr 3บวก สารละลายนั่นเองนะครับดุลเลยทีนี้ดุลครึ่งออกก่อนก็ได้นะครับ ดุลอะตอมที่ไม่ใช่ O และ H นะครับก็คือไอโอดีนนั่นเองนะครับโดยการเติม นักเรียนก็ดูว่าไอโอดีนฝั่งซ้ายและขวามันเท่ากันหรือยังนะครับ ที่ไม่ใช่ O และ H ในที่นี้เราต้องเติม2แบบนี้นะครับไอโอดีนจะเท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับ อ๋อมีประจุมีไอออนลบด้วยเนาะนะครับทีนี้ มี O ให้ดุลไหมไม่มีมี H ให้ดุลไหมไม่มีก็ไม่ต้องดุลนะครับดุลประจุเลยนะครับโดยเติมอิเล็กตรอนเข้าไปนะครับฝั่งนี้ประจุ2ลบนะครับฝั่งนี้ประจุ2ลบ ฝั่งนี้ประจุ0ดังนั้นต้องเติมอิเล็กตรอนเข้าฝั่งไหนครับ ฝั่งขวานั่นเองโดยการเติม2อิเล็กตรอนเข้าฝั่งขวานั่นเอง ก็จะได้ครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันที่ดุลแล้วเป็น2ไอลบสารละลายกลายมาเป็นสารละลายไอโอดีนนะครับ AQ บวก2อิเล็กตรอน ได้แล้วนะครับอันนี้คือ ดุลเสร็จสรรพแล้วนะครับของครึ่งออกซิเดชันมาดูครึ่งรีดักชันกันบ้างนะครับครึ่งรีดักชัน ดุลจำนวนอะตอมที่ ไม่ใช่ O และ H ก่อนในที่นี้เราก็เติมอะไรครับ ดุล Cr นั่นเองนะครับ กลายมาเป็น Cr 3บวก เติม2ตรงนี้เนาะ ให้มันเท่ากันนะครับ หลังจากนั้น ค่อยดุล O นะครับนักเรียนหลังจากนั้นค่อยดุล O ครึ่งออกซิเดชันจบแค่นี้นะครับ อันนี้กำลังดุลครึ่งรีอยู่ ดุล O โดยเติม น้ำนะครับเราก็จะเป็น Cr2 O7 2 ลบ ฝั่งซ้ายมี O7 ใช่ไหม เราก็เติม บวกกับ 7H2O เข้าไปนะครับที่ฝั่งขวาของสมการนะครับ หลังจากนั้นดุล H โดยเติม 14H บวกนะครับ บวก 14H บวกเข้าไปนะครับฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาก็เหมือนเดิมนะครับ 2 Cr 3บวก สารละลายบวก7น้ำใช่ไหม7น้ำนะครับ โอเค ดุลประจุโดยเติมอิเล็กตรอนประจุอันนี้เป็น2ลบ ประจุตัวนี้เป็น14บวก ประจุสุทธิมันจะเป็น12บวกโอเคไหมครับฝั่งนี้ประจุ6บวก ฝั่งนี้0ประจุสุทธิฝั่งนี้เป็น6บวกนะครับดังนั้นเราจะเติมดุลประจุโดยเติมอิเล็กตรอน เราจะเติม6อิเล็กตรอนฝั่งซ้ายนะครับเพื่อที่จะให้มันหักลบกับ12บวกมันก็จะเหลือ6บวกเท่ากับฝั่งขวา โอเคไหมครับ เราก็จะดุลประจุเลยนะครับดุลประจุโดยเติมอิเล็กตรอนเราก็จะได้เป็น เดี๋ยวครู มันจะยาวเนาะเดี๋ยวครู ขอเขียนอิเล็กตรอนใส่อย่างนี้เลยแล้วกันนะครับอันนี้คือดุลประจุเลยโดยเติม6อิเล็กตรอนฝั่งซ้ายนะครับ ประจุรวมมันจะเป็น6บวกกับ6บวกเท่ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคไหมครับ หลังจากนั้นสังเกตว่า ตัวนี้ให้มา2อิเล็กตรอนตัวนี้รับ6อิเล็กตรอนยังไม่เท่ากันเราต้องทำอิเล็กตรอนให้เท่ากันโดยเอา อะไรครับ3คูณ ครึ่งปฏิกิริยา ออกซิเดชันนั่นเองเอา3คูณครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันนั่นเองนะครับเราก็จะได้เป็น6 I ลบ สารละลายกลายมาเป็น3 I ให้2สารละลายแล้วก็บวกกับ6อิเล็กตรอน พออิเล็กตรอนมันเท่ากันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็รวมสมการโดย หักล้างอิเล็กตรอนนะครับเราจะได้สมการที่ดุลแล้วนะครับรวมปฏิกิริยาเป็น รวมแต่ละครึ่งเข้าด้วยกันเราก็จะได้เป็น เขียนตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้นะ 6i ลบ สารละลาย บวก Cr2O7 2 ลบ สารละลายนะครับหมดหรือยัง นี่ไง 14H บวก สารละลายฝั่งซ้ายน่าจะหมดแล้วนะครับฝั่งขวาที่เหลืออยู่เล็ดลอดจากการตัดคือ 2Cr 3บวก สารละลาย บวก 3i ห้อย2สารละลายเหมือนกันแล้วก็บวก 7 H2O ที่เป็นของเหลวนะครับ 7H2O ที่เป็นของเหลวนั่นเอง โอเค ดุลเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเพื่อความถูกต้องลองเช็ค อะตอมเช็คประจุดู I 6 I 32เป็น6โอเคดุลแล้ว Cr 2 Cr 2โอเคดุลแล้วนะครับ O7 O7 โอเคดุลแล้วนะครับ H 14 H 72 14โอเคดุลแล้วนะครับทีนี้ประจุบ้าง ประจุเป็น6ลบ ประจุเป็น2ลบ ประจุ14บวก รวมกันได้เท่าไหร่นี่ รวมกันเป็น6บวกใช่ไหม6บวกใช่ไหมครับ6บวกฝั่งนี้ล่ะ ประจุ6บวกประจุ0ประจุ0คูณ7ก็ได้0ประจุสุทธิฝั่งซ้ายและขวาเท่ากันแล้วคือ6บวกก็สมการก็ ดุลแล้วนะครับในวิธีครึ่งปฏิกิริยาก็ประมาณนี้เนาะนะครับ โอเคนะครับ